หน้าเจ็ดสิบหก ตอนคุณธรรมหลวงปู่มั่นพาดูสวรรค์ช่วงที่สอง ต่อมาแม่ทาได้ไปเยี่ยมชมเมืองสวรรค์ชั้นต่างๆ กายทิพย์ขึ้นไปเห็นบ้านเรือนของชาวสวรรค์จัดเป็นห้องๆ เป็นสัดส่วน สีนวลเย็นตา กิริยาท่าทางของชาวสวรรค์ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยตามสวรรค์ชั้นต่างๆ เขาก็บอกเป็นหมายเลขให้ทราบว่านี่เป็นสวรรค์ชั้นใด ขณะที่เดินไปอยู่นั้นก็ได้เห็นพวกชาวสวรรค์กำลังทำความสะอาด แม่ทาจึงเดินเข้าไปถามว่า อยู่คนเดียวหรืออยู่กับใคร พวกเทวดาก็ไม่ตอบ แม่ทาจึงใช้จิตถามอีก เขาจึงตอบว่า เฝ้าไว้รอเจ้าของอีกสักพักเจ้าของเขาก็มา แม่ทาใช้จิตถามต่อว่า เจ้าของไปไหน เทวดาตอบ เจ้าของยังไม่มา สักพักวิญญาณที่เป็นกายทิพย์ของเทวดาผู้นั้นที่หมดบุญจากเมืองมนุษย์ ก็ได้มาอยู่อาศัยณสถานที่แห่งนี้ที่เทวดาบนสวงสวรรค์เตรียมรองรับพอดี ตอนที่แม่ทาไปเที่ยวเมืองสวรรค์ด้วยกายทิพย์ในช่วงเวลานั้นที่กำลังติดนิมิตเที่ยวเมืองสวรรค์ก็มิใช่ว่าจะส่งจิตไปทุกวัน นานครั้งจึงจะไปครั้งหนึ่งเมื่อแม่ทาได้ขึ้นไปดูเมืองสวรรค์ชั้นต่างๆ ก็ได้พบเห็นสิ่งแปลกๆอัศจรรย์ในบ้านเมืองของชาวเทพบุตรเทพธิดาณสวงสวรรค์ เมื่อแม่ทาได้มาพบเห็นสิ่งต่างๆ ก็นึกอยากจะเอาสิ่งต่างๆที่ได้พบเห็นนี้ เอามาให้คนในหมู่บ้านได้ชมได้เห็นด้วย แต่ก็ไม่สามารถนำลงมาให้เห็นได้ แม่ทาได้เล่าประสบการณ์ได้ไปชมเมืองสวรรค์ว่า อย่างคราวไปชมสวนดอกไม้ของเมืองสวรรค์ก็เห็นพวกดอกไม้มีลักษณะไม่เหมือนกับทางโลกมนุษย์เรา ต้นไม้ของชาวเมืองสวรรค์นั้นจำพวกดอกไม้มีดอกอยู่กลางใบ จะเป็นดอกอะไรก็ตามก็จะขึ้นกลางใบทั้งหมด สีสันชวนมองมีกลิ่นหอม ผู้คนชาวเมืองสวรรค์ที่พากันเดินชมสวนดอกไม้ก็ไม่ได้ใส่ใจกับแม่ทา แม่ทาจะถามอะไรเขาชาวสวรรค์ก็ไม่สนใจ แม่ทาจึงได้ใช้จิตหรือภาษาจิตส่งไปถามชาวสวรรค์ เขาจึงบอกว่าชมสวน การทัดดอกไม้ของชาวนางฟ้าก็จะใช้ดอกทัดปักลงบนมวยผมที่ม้วนไปทางด้านหลังศีรษะ ปักดอกไม้บนกลางศีรษะ ไม่ได้นำดอกไม้ทัดหูเหมือนกับพวกมนุษย์ คราวนั้นนางฟ้าบอกแม่ทา จะลงมาเล่นทำไม ฝนจะตกแล้วนะ พวกข้าน้อยลงมาเล่นน้ำที่นี่จะทำให้ฝนตกแรงมันกำลังแรง แม่ก็เห็นพวกก้อนวัตถุบนเมืองสวรรค์กลมๆเป็นก้อนคล้ายขันของนางฟ้าก็จะไปแกว่งวัตถุนั้นให้หมุนไป วัตถุกลมๆนั้นก็จะค่อยๆขยายตัวเป็นสี่เหลี่ยมสีทองสีแดงระยิบระยับสลับกัน ฝนก็เริ่มโปรยลงเม็ดลงมาพื้นเมืองสวรรค์ ปรากฏว่าดอกไม้ในสวนสวรรค์ก็เริ่มสดชื่นขึ้น วัตถุชิ้นนี้ชาวนางฟ้าบนสวรรค์หากเขาจะทำให้ฝนตกในเมืองสวรรค์เขาก็จะนำวัตถุชิ้นนี้คล้ายขันน้ำที่เก็บไว้นำออกมาแกว่งเพื่อให้เกิดฝนตก ชาวสวรรค์นำมาเพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าวฝนก็เริ่มตกลงมา แสงสีที่เกิดประกายออกมาก็จะเกิดเป็นฟ้าแลบแป๊บๆแม่ก็ไปนั่งดูนั่งชมก็จะไปถามพวกนางฟ้าเล่นอะไร นางฟ้าก็ไม่ทราบด้วยแม่จึงใช้จิตถามนี่เป็นอะไรเป็นแบบอะไรอย่างไร พวกนางฟ้าก็จะตอบให้ทราบอันนี้ล้อน้ำมารดน้ำต้นไม้ เมืองมนุษย์เรียกว่าฝนตก การพูดจาสื่อสารภาษาจิตของแม่ทากับนางฟ้าจะพูดมีกิริยานุ่มนวลน่าฟังแม่ทาชมบนสวนสวรรค์ จนเพลิดเพลินจนไม่อยากลงมา กายทิพย์เมืองมนุษย์เพื่อเข้ากายหยาบหรือกายเนื้อพวกชาวสวรรค์จึงเตือนรีบกลับนะเดี๋ยวจะลงไม่ได้นะ นางฟ้าจึงได้มาชี้ช่องทางลงจากสวรรค์สู่เมืองมนุษย์ให้แม่ทาทราบ ที่ทางลงทางนี้ แม่ทาก็มองเห็นบันไดรออยู่คล้ายเมืองมนุษย์เราจึงเดินลงมาก็เห็นดวงอาทิตย์ฉายแสงส่องลงมาบนโลกมนุษย์สว่างจ้า ในช่วงเวลานั้นแม่ทาก็ไม่ค่อยได้ไปชมเมืองสวรรค์เท่าใดนักก็เฉยอยู่เป็นปกติ จึงมาพิจารณาดูจิตใจของตนเองฝึกจิตฝึกใจก็สบายขึ้นคิดรำพึง จะไปเที่ยวดีกว่านะเขาว่านรกนี้อยู่ไหนนะจะเหมือนเก่าอยู่หรือเปล่านอ แม่ทาจึงได้กำหนดจิตกายทิพย์ก็ค่อยเคลื่อนออกจากกายเนื้อออกไปปรากฏอยู่ในเมืองนรกภูมิก็ได้ไปเห็นบ่วงคล้ายกับเขื่อนดังเดิมแม่ทาจึงได้กำหนดจิตกายทิพย์ก็ค่อยเคลื่อนออกจากกายเนื้อได้ลงไปปรากฏอยู่ในเมืองนรกภูมิ ได้ไปเห็นบ่วงคล้ายกับเขื่อนดังเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงการไปจากนั้นไปไม่ยากพอจิตรวมแล้วก็กำหนดจิตไปได้เลยไปเห็นความทุกข์สารพัดของสัตว์ที่ตกนรกอาทิเห็นบุคคลหนึ่งร่างเป็นมนุษย์แต่มีศีรษะเป็นวัวเป็นควายเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่เต็มไปหมด อยู่แออัดยัดเยียดในกระทะอ่าวใหญ่มหึมาไม่ว่าใครจะส่งอะไรให้บุคคลเหล่านี้ที่ตกอยู่ในนรกภูมิก็ต้องคอยอ้าปากกลืนกินโดยไม่ทราบว่าเป็นอะไรบ้างผู้คนในนรกภูมิไม่ได้อยู่เฉยๆบ้างก็เอามือล้วงลงไปในปากของผู้อื่นบ้างก็กัดจมูกกัดตากัดกินร่างของเพื่อนสัตว์นรกด้วยกัน สถานที่แห่งนี้ชุลมุนวุ่นวายไปหมด บ้างก็ฉีกเนื้อร่างกาย บ้างก็กดร่างกายผู้อื่นให้จมลงในน้ำ บ้างกำลังจะจมน้ำก็ร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่างโหยหวน น่าเวทนายิ่งนัก วิญญาณบางดวงก็จมอยู่ในน้ำ กระทะเห็นแต่เพียงปลายนิ้วมือ แต่ไม่รู้ตัวคนหายไปไหน กระทะทองแดงที่เราได้ฟังกันมาที่แม่ทาได้ไปเห็นนั้น คำพูดที่เราจินตนาการกันว่าจะต้องเป็นกระทะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ที่จริง แม่ทาไปสัมผัสเป็นอ่าวใหญ่คล้ายกับบึง แต่บึงนี้มิได้มีความสดชื่น เหมือนกับห้วยหนองคลองบึงในโลกมนุษย์ แม่ทาได้ไปยืนดูกรรมของสัตว์ที่เขาต้องได้รับกรรมที่เขาได้กระทำไว้ในขณะเป็นมนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉานในโลกมนุษย์ สัตว์พวกนั้นก็ไม่มีใครร้อง จากนั้นแม่ทาจึงไปใกล้ๆ บ่ออีกบ่อหนึ่ง ได้ทดลองเท้าแหย่ลงไปนั้น ก็ได้ยินเสียงผู้คนร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย แต่ว่าแม่ทามีความรู้สึกว่าเป็นธรรมดา จากนั้นก็ได้เห็นต้นเสาเป็นปุ่ม คล้ายเป็นเขื่อน เครื่องนั้นก็หมุนนำร่างกายของสัตว์นรกผู้ต้องอบายภูมิ หมุนลงไปในกระทะในอ่าวลึกนั้น มองดูสัตว์ผู้คนที่ได้รับกรรมในเมืองนรกภูมิจากนั้น แม่ทาก็ได้เดินมาเรื่อยๆ จนได้ไปชมบริเวณสถานที่ต่างๆ ในเมืองนรกภูมิ เดินชมเข้าไปในซอกซอยต่างๆ ก็เห็นผู้คนปัดกวาดบ้านเรือนอยู่หน้าบ้าน แม่ทาถาม กวาดอะไร ปัดกวาดทำความสะอาดด้วยตนเองหรือ เขาผู้นั้นก็เฉยไม่ยอมตอบ แม่ทาจึงได้กำหนดจิตถาม เขาจึงสามารถรับรู้ถึงภาษาจิตได้ เขาจึงถามแม่ทาว่ามาทำไม แม่ทาตอบ มาเที่ยวเล่นเฉยๆหรอก คนผู้นั้นบอกแม่ทา มาเที่ยวเล่นมันไม่ใช่ของเจ้านะ ส่วนนี้ในห้องหนึ่งห้องสอง แถวหนึ่งแถวสองอยู่ทางนั้นแหละ พร้อมชี้มือบอกเส้นทาง แม่ทาจึงเดินไปตามทางที่ผู้คนนั้นบอกแนะนำ เดินไปก็ได้ไปพบสถานที่แห่งหนึ่งเป็นตึกใหญ่ ภายในตึกนั้นจะแบ่งแยกเป็นล็อกล็อก แยกเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน แม่ทาเดินไปประตูก็เปิดออกให้เห็น จิตก็รับรู้ทราบว่าภายในห้องนี้ผู้เป็นเจ้าของจะเป็นชื่อนั้นชื่อนี้ สมบัติต่างๆในห้องนั้นจะมีอักษรบอกไว้เป็นสีน้ำตาลสีทอง จะมีรายชื่อของแต่ละคนไว้ พอแม่ทาเดินไปถึงบริเวณส่วนห้องของชื่อตน ประตูก็เปิดออกทันที ส่วนประตูสมบัติของผู้อื่นไม่เปิดออก แต่สามารถมองเข้าไปเห็นได้ แม่ทาจึงได้เข้าไปดูก็ได้เห็นจำพวกอาหารการกินล้วนน่ารับประทานเต็มไปหมด ในช่วงที่เกิดเป็นมนุษย์ใครๆก็ทำบุญกุศลใดๆพร้อมทรัพย์สมบัติสิ่งของต่างๆนั้นก็จะมาปรากฏให้เห็นเป็นทรัพย์ทิพย์หรืออริยทรัพย์ไม่จำเพาะเจาะจงจะต้องทำทานเฉพาะกับพระภิกษุสงฆ์เท่านั้น ทำบุญทำทานกับเพื่อนมนุษย์สัตว์เดรัจฉานก็ได้บุญเหมือนกันแต่บุญจะไม่มากเท่ากับทำกับพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติชอบผู้หมดจากอาสวะกิเลสซึ่งได้อานิสงส์มากเสมือนหนึ่งบุคคลปลูกข้าวในพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์กับบุคคลปลูกข้าวในพื้นที่อันบนดินทรายผลจะได้รับเป็นเมล็ดรวงข้าวนั้นก็ย่อมแตกต่างกันไปเช่นกัน หน้า แปดสิบเอ็ด